เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับ สาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งอรุณรุ่งค่ะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็ภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็เอาเรื่องราวของ สิ่งที่จริงๆแล้ว มันก็เป็นเรื่องในหนังสือค่ะแต่บางทีนะคะคุณผู้ฟังว่าไหมว่าเราจะซื้อหนังสือในช่วงเวลาที่ เรื่องบางเรื่องมันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราก็หา หนังสือที่มันตรงกับใจเราหนังสือเล่มนี้ก็เป็นช่วงที่ดิฉันต้องขอบอกว่านะคะ อยากบอกว่าทุกคนนะคะมันจะมีความกลัว ตัวดิฉันเองนะคะก็มีความกลัวเช่นเดียวกันในโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เราลองมานึกดูนะคะว่าเรากลัวอะไรบ้างนะกลัวผีกลัวสัตว์กลัวความสูงกลัวคำวิจารณ์กลัวการถูกปฏิเสธกลัวความล้มเหลว กลัวในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำใช่ไหมคะซึ่งไอ้คำตอบของความกลัวเนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาเต็มหัวเลยค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะบางทีเราก็อาจจะได้แต่หนีแล้วก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับมันตรงๆดังนั้นความกลัวมันก็เลยยังอยู่เป็นเสี้ยนหนามของเราแล้วก็ขัดขวางความก้าวหน้าแล้วก็ความสุขของเราคือเรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ในหนังสือเนี่ยค่ะบนปกเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นชื่อหนังสือนะคะ HELLO Fear ค่ะ ใช้คำภาษาไทยว่าว่าไงจ๊ะความกลัวของ Michelle Poler นะคะซึ่งดิฉันก็ไม่รู้จักคนเขียนหรอกค่ะนะแต่ว่า พออ่านนะคะ ด้านหลังหนังสือเนี่ยก็ตรงกับเราเป๊ะเลยก็เลยซื้อมานะคะโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะดังนั้นนะคะบางทีถ้าเราอยากมีชีวิตแบบที่เราต้องการน่ะเราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวยิ้มให้มันแล้วก็ทำความรู้จักกับมันค่ะควบคุมมันแล้วก็หาวิธีใช้ประโยชน์จากมันเมื่อนั้นนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามสิ่งต่างๆที่เราต้องการมันก็จะเกิดขึ้นค่ะซึ่งผู้เขียนนะคะดิฉันขออนุญาตที่จะต้องพูดถึงผู้เขียนนิดนึงค่ะว่า Michelle Poler เนี่ยเขาเป็นนักบรรยายค่ะนักเขียนแล้วก็นักวางกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ค่ะเธอได้รับเชิญไปบรรยายที่บริษัทชื่อดังอย่าง Netflix นะคะ Google หรือ Facebook Microsoft Toyota P&G หรืออื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ค่ะเธอก็ริเริ่มขบวนการเคลื่อนไหว HELLO Fear ค่ะที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 70 ล้านคนทั่วโลกนะคะคุณผู้ฟังนะคะรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษากว่าแสนคนนะคะจากการบรรยายที่สถานที่ศึกษาของแต่ละแห่งนะคะซึ่งเขามีโปรเจกต์อันนึงค่ะคุณผู้ฟังก็คือโปรเจกต์100 วันแห่งการเผชิญกับความกลัวค่ะซึ่งปรากฏในสื่อต่างๆแล้วตอนนี้ดิฉันเองก็ทำโปรเจกต์นี้อยู่เช่นเดียวกันค่ะเป็น100 วันของ การทำคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ พอดิฉันได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราน่าจะมาส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันอาจจะสรุปสั้นๆนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกอะไรเราบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากบอกแล้วว่านะคะ หนังสือเล่มนี้เขาก็แบ่งเป็นบทๆ ซึ่งเราสามารถที่จะ เปิดไปบทไหนก่อนก็ได้ไม่ต้องอ่านเรียงลำดับก็ได้ค่ะ ในแต่ละบทแต่ละตอนเนี่ยดิฉันพอที่จะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอย่างนี้ค่ะ บทแรกของเธอเนี่ยเธอก็เขียนในเรื่องของชีวิตค่ะ การใช้ชีวิตของเราด้วยการขับเคลื่อนนะคะอย่างเต็มที่นะด้วยโหมดการขับเคลื่อนอัตโนมัติค่ะ สู่การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็คนทุกคนเนี่ยมีความกลัว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าหาญค่ะ โดยที่นะคะเรา อาจจะชักนำผู้คนในทางบวก แล้วก็เลือกที่จะกล้าหาญมากกว่าการที่จะ ไร้ความกลัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือเราต้องทำตามเป้าหมายของเราเองค่ะ หาวิธีการรับมือกับความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ความคาดหวังของสังคม ด้วยการทำตามเป้าหมายของเราเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนตัวตนของเราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ สร้างแบรนด์บุคคลคือสร้างตัวตนเป็น personal brand ของเราเองนะคะ เอาชนะกับอาการที่เราคิดว่าตัวเองไม่เก่งจริง ซึ่งทุกคนก็มีนะ รวมทั้งตัวดิฉันเองด้วยนะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องเปิดเผยตัวตนของเรา แล้วก็ยอมรับมือกับคำวิจารณ์นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันก็จะมีคนทั้งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเรา โดยเฉพาะคนที่เกลียดเรานะคะ สิ่งหนึ่งค่ะ เราก็อาจจะมีอีโก้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องโยนสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับความล้มเหลวทิ้งไปค่ะ ผู้เขียนนะคะเขาเคยมีเหตุการณ์นะคะ บรรยายพลาดที่ Netflix ค่ะ แล้วก็เขาจัดการกับความกลัวส่วนตัวของเขาค่ะ แล้วก็บทที่ทุกคนไม่ว่าจะยังไงค่ะ ผู้เขียนจะแนะนำให้เราอ่านก็คือในเรื่องของการเติบโตค่ะ พ้นระยะที่สงสัยกับตัวเองว่าทำบ้าอะไรอยู่ ซึ่งทุกคนมันก็จะมีในช่วงนี้ค่ะว่า ตกลงแล้วฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ประมาณนั้นค่ะคุณผู้ฟังนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะขอสิ่งที่เราต้องการ เราจำเป็นต้องมี แล้วก็คู่ควรที่จะได้รับด้วยค่ะ ต้องสามารถที่จะกลายเป็นคนที่กล้ายืนหยัดเพื่อตัวเองค่ะ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ วิธีการเดินทางสู่ความสำเร็จโดยไม่บ่อนทำลายตัวเองก็คือเราต้องพยายามประสบความสำเร็จด้วยความรู้สึกที่ เรียกว่ามันเป็นตัวตนของเราจริงๆค่ะ แล้วก็นะคะบางทีอะค่ะเราใช้อดีตนะคะเพื่อค้นหาเป้าหมายของเราได้ค่ะ แล้วเราก็จะพบอนาคตจากสิ่งที่เราทำเองค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ฟังมาสู่บทที่ เขาบอกว่าให้ต้องอ่านค่ะ ในบทนี้ค่ะ ก็คือบทเรื่องราวของการเติบโตค่ะ ว่า เราจะเติบโตได้อย่างไร แล้วก็เผชิญกับความกลัวโดยพ้นระยะความสงสัยว่าเฮ้ยตกลงว่าตอนนี้ตัวเองทำบ้าอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องบอกว่าบทนี้เป็นบทที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถ้าหากเราอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต แล้วก็ลังเลอยู่ระหว่างสองทางเลือกอะค่ะ เราต้องเลือกทางที่เราต้องการมากที่สุดที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยอยากบอกว่าเราต้องประเมินว่า สิ่งที่เรากำลังลังเลอยู่ตอนนี้คืออะไรนะคะ ผู้เขียนเขาบอกว่าหากเราไม่เดินหน้าเพื่อการเติบโตเนี่ยเราก็จะถอยกลับไป ในพื้นที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัย ดังนั้นนะคะทางเลือกไหนที่ทำให้เรากลัวที่สุดนะคะ ก็เลือกทางเลือกนั้นแล้วเตรียมตัวเผชิญออกไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ลังเลอะไรอยู่เนี่ยก็เรียกว่า ต้องขอบอกว่าลงมือทำในสิ่งที่เรากลัวนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะทางเลือกที่เราอาจจะต้องเขียนออกมาค่ะว่าทางเลือกที่1เป็นยังไง ทางเลือกที่2เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งความกลัวของเราเนี่ยมักจะมี6ระยะค่ะ ไม่ว่าเราจะกลัวอะไรก็ตามนะคะ อันแรกก็คือค้นพบก่อนค่ะ ระยะแรกนะคะว่าเราค้นพบก่อนว่าเฮ้ยเราไม่มีวันทำ อะไรแบบนั้นแน่ๆค่ะ หรือข้อความที่เราไม่เคยคิดมาก่อน อันนี้ค่ะ สิ่งแรกอะค่ะ ต้องค้นพบสิ่งที่เราอยากได้แล้วเรากลัวก่อนค่ะ สิ่งที่2ก็คือระยะปฏิเสธค่ะ ทันทีที่เราค้นพบสิ่งที่เรากลัวสมองของเราก็จะหาเหตุผลที่ฟังขึ้นสุดๆที่จะหาเหตุผล อะไรก็ตามที่จะบอกเราว่าเราไม่ควรที่จะเผชิญกับความกลัวนั้น เช่นเรายังไม่พร้อมนะคะ พ่อกับแม่ไม่สนับสนุนแน่ เงินไม่พอหรืออะไรก็ตามค่ะ ที่เราจะเกลี้ยกล่อมตัวเองเพื่อจะได้กลับเข้าไปสู่คอมฟอร์ตโซนของเรา ดังนั้นนะคะ ระยะปฏิเสธเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะติดอยู่ระยะนี้ค่ะ หาข้ออ้างเพื่อจะอยู่อย่างสบายใจต่อไปนะคะ ถ้าหากเราผ่านได้เราก็จะไประยะต่อไปค่ะ ก็คือระยะมุ่งมั่นค่ะ มีคนเพียงไม่กี่คนนะคะ ที่ผู้เขียนบอกว่า โทษนะคะ จะผ่านพ้นระยะปฏิเสธมาได้นะคะ แล้วก็เผชิญกับความกลัว แล้วก็ถามตัวเองว่าถ้าฉันเผชิญกับความกลัวแล้วทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีล่ะ ดังนั้นนะคะ ทันทีที่เราคิดแบบนี้เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา แล้วก็ลงมือวางแผนที่จะเผชิญเอา แล้วก็เอาชนะความกลัวโดยไม่คิดอะไรมากมายค่ะ ระยะมุ่งมั่นเนี่ยค่ะ กับระยะลงมือทำเนี่ย มันเป็นระยะที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากที่สุดนะ ซึ่ง มันมีระยะต่อไปก็คือระยะที่สงสัยว่าตัวเองทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย เป็นระยะที่เราถามตัวเองว่านี่ฉันพาตัวเองมาเจอกับอะไรเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ อีกนิดเดียวเราก็จะลงมือทำอยู่แล้วเชียว แต่ความกลัวก็เริ่มแผงฤทธิ์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราคิดเราสงสัยว่าการลงมือทำเนี่ยมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราคิดว่าความเป็นความล้มเหลวเนี่ย ผู้เขียนบอกว่า อันนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญ แล้วเราต้อง โน้มน้าวตัวเองนะคะ เพื่อว่าเราจะได้กล้าหาญสุดๆที่จะเอาชนะความคิดอันเลวร้ายของตัวเอง เราก็พ้นระยะนี้ไปได้ค่ะ นั่นก็คือ เราต้องลงมือทำค่ะ ดังนั้นนะคะ ระยะการลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะว่าบางทีค่ะเราต้องก้าวข้ามผ่านนะคะ ไอ้คอมฟอร์ตโซนที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยดีอยู่แล้วค่ะ ระยะนี้เป็นระยะที่เรารู้สึกไม่สบายใจมากๆ แต่ก็ลงมือทำอยู่ดีค่ะ อันนี้ต้องขอบอกเลยว่า เราจะต้องผ่านระยะนี้ไปให้ได้ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ เป็นระยะที่จำเป็นนะคะ แล้วทุกคนต้องผ่านค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราก้าวข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซนไปแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นระยะที่ฉลองความสำเร็จค่ะ เราจะภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆ กระโดดโลดเต้นนะคะ ความภูมิใจที่แท้จริงเนี่ย มันมาพร้อมกับนะคะ สิ่งที่เราต้องการอย่างมากจนพร้อมที่จะเอาชนะ แล้วก็ผ่านระยะสงสัยว่าตัวเองทำบ้าอะไรอยู่แล้วก็ลงมือทำ ตอนนั้นแหละค่ะ เราถึงจะภูมิใจสุดๆ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงค่ะ ผู้เขียนแนะนำว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ ต้องหยุดพักค่ะ เพื่อตบหลังตัวเองเบาๆที่จะชื่นชมนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ เราอาจจะ หมกตัวอยู่กับความกังวลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนบอกว่าให้เราลองเผชิญกับความกลัวตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาชนะให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระยะที่สงสัยว่าตัวเองทำบ้าอะไรอยู่ค่ะ เพราะนั้นนะคะ เราต้องมองว่าเรื่องดีที่อาจเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็บางทีความเสี่ยงกับรางวัลเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องเผชิญหน้านะคะ ว่าถ้าหากเรากล้าที่จะทำพฤติกรรมนี้ เรากล้าที่จะลงมือทำสิ่งนี้ มันจะทำให้เกิดผลดีอะไรบ้างในอนาคตนะคะ เพราะนั้นเนี่ยการมองให้ทะลุปลุกโป่งกับพฤติกรรมของความกลัวที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราทำนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันจะเป็นการเติบโตของเราในอนาคตค่ะ สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือว่านะไม่ว่าการเติบโตของเราจะหมายถึงอะไร เมื่อเราตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวการเติบโตที่กล้าหาญให้คนอื่นฟังเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนมากมายที่จะทำแบบเดียวกันค่ะ ความกลัวเนี่ยเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ผู้คนรู้สึกร่วมกันได้มากที่สุด มันจึงมีพลังมหาศาลค่ะ เราจึงเลือกได้ว่าจะเล่าเรื่องราวการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองแบบไหน แบบที่แพร่ความกลัวให้คนอื่น หรือกระตุ้นความกล้าหาญของพวกเขาค่ะ ผู้เขียนบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเลือกที่จะกระตุ้นความกล้าหาญค่ะ แล้วก็ต่อไปอันเนี้ยต่อไปเนี่ยค่ะผู้เขียนเนี่ย บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขาชอบจากผู้คนที่เขารับสารแล้วส่งออกไปแล้วก็ลงมือทำค่ะ อันนี้เขาจะพูดถึง 7 เรื่องราวของการเติบโตของคนธรรมดาค่ะ เรื่องราวที่1นะคะเขาบอกถึงการเติบโตสำหรับฉันก็คือการส่งเสียงของตัวเองออกไปแม้ว่าจะพูดติดอ่างค่ะ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวนะคะของผู้ที่ส่งเรื่องราวอันนี้มาค่ะ เรื่องราวต่อไปเรื่องที่2ก็คือการเติบโตสำหรับฉันก็คือการสักเพื่อแสดงความรักของตัวเองโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใครโดยผู้ที่ส่งมาให้เธอก็คือผู้ที่ส่งมาให้ผู้เขียนก็คือแอนเดียอาร์นะคะ เขาพูดถึงการสักนะคะ จะสังเกตว่า2เรื่องราวแล้วนะคะ ที่มันเป็นดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ แต่ว่ามันยากสำหรับคนคนนั้นนะคะ เรื่องราวที่3ค่ะก็คือเรื่องราวของการเติบโตสำหรับฉันก็คือการเป็นผู้หญิงที่ไปเที่ยวคนเดียวในลาตินอเมริกาโดยเจสสิก้าแอลค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ไปเที่ยวคนเดียวในลาตินอเมริกา เรื่องราวที่4ก็คือการเติบโตสำหรับฉันก็คือการคืนแหวนมั่นให้คู่มั่นของงานแต่ง ให้คู่มั่นก่อนงานแต่งไม่กี่สัปดาห์โดยลอร่าอีค่ะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องราวนะคะการเติบโตที่คนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ก็เป็นเรื่องเล็กๆนะอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องราวที่5ก็คือการเติบโตสำหรับฉันก็คือการภูมิใจที่ได้เป็นแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านโดยเดนิล่าจีนะคะ เรื่องราวที่6ก็คือการเติบโตสำหรับฉันก็คือการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในต่างประเทศโดยมิจาวอีนะคะ เรื่องราวที่7ก็คือการเติบโตสำหรับผมก็คือการลาออกจากงานที่มั่นคงในแวดวงการเงิน เพื่อสนับสนุนอาชีพของภรรยาโดยไม่สนใจความคาดหวังของสังคมนะคะ โดยอดัมสแตมวอสเซอร์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องราวของการเติบโตซึ่งจริงๆแล้วค่ะ สังเกตไหมคะว่าที่เขายกตัวอย่างผู้เขียนยกตัวอย่างมาเนี่ย การเติบโตในความหมายของผู้เขียนก็คือการควบคุมความสุขแล้วก็โชคชะตาของตัวเอง การเติบโตก็คือการตั้งใจออกแบบชีวิตของตัวเอง การเติบโตก็คือการทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง การเติบโตก็คือการไม่สนใจความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ทำตามหัวใจของตัวเอง แล้วก็การเติบโตก็คือการเป็นฮีโร่ของตัวเองค่ะ ไม่ใช่เหยื่อ การเติบโตก็คืออิสระ การเติบโตคือทางเลือกค่ะนะคะ ซึ่งก่อนที่ผู้เขียนจะจบบทนี้นะคะเขาก็ขอให้เราซึ่งเป็นคนอ่านเนี่ยเซ็นสัญญากับตัวเองค่ะ โดยที่เขียนนะคะว่าชื่อของเราอะไรนะคะ ตกลงว่าจะเลือกหนทางที่จะนำไปสู่การเติบโตแทนความสบายใจทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะว่า เราเชื่อมั่นในตัวเอง เราสมควรที่จะมีความสุข และอนาคตของเราก็อยู่ในมือของเราเอง แล้วก็ลงชื่อค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราให้พันธะสัญญากับตัวเอง ดังนั้นนะคะ บทนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ที่เราจะพ้นระยะสงสัยว่าตัวเองกำลังทำบ้าอะไรอยู่ แล้วก็ ฮัลโหลนะส่งเสียงสวัสดีกับการเติบโตค่ะ โดยที่การเติบโตเนี่ย โดยสรุปแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเลือกค่ะ เลือกระหว่างการเติบโตมากกว่าความสบายใจค่ะ ดังนั้นเนี่ย การเติบโตจึงเป็นทางเลือกที่จะพาเราไปสู่ความฝันค่ะ ส่วนความสบายใจเนี่ย มันเป็นทางเลือกที่จะทำให้เราหยุดอยู่ที่เดิมค่ะ แล้วก็การเติบโตเนี่ย มันเป็นระบบกระตุ้นพฤติกรรมค่ะ ที่จะทำให้เรามุ่งไปสู่ที่รางวัลค่ะ ส่วน อีกระบบหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เรียกว่าเป็นระบบการยับยั้งพฤติกรรมก็คือเราอาจจะมุ่งไปที่ความเสี่ยงค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราอยู่ที่ระบบกระตุ้นพฤติกรรมเนี่ยเราต้องคิดว่าเรื่องดีๆที่อาจเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นคำถามที่มันจะช่วยให้เรามองทะลุความกลัวค่ะ ดังนั้นกระบวนการนะคะที่เราจะเติบโต 6 ระยะที่ ผู้เขียนเขา ซึ่งดิฉันพูดไปแล้วก็คือการค้นพบการปฏิเสธการมุ่งมั่น การสงสัยว่าเราทำบ้าอะไรอยู่แล้วก็ลงมือทำค่ะ แล้วนอกจากนั้นพอเราลงมือทำแล้วก็เฉลิมฉลองในความกล้าหาญที่เราสามารถลงมือทำได้แม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงก็ตามนะคะ ดังนั้นนะคะทางเลือกนะที่เรา อาจจะบอกว่ามันเป็นทางเลือกที่น่ากลัวที่สุดก็คือทางเลือกที่เราจะไปสู่ความฝันของเรานะคะ ดังนั้นนะคะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ คุณผู้ฟังคะว่าเราจะเลือกการเติบโตหรือเราจะเลือกพื้นที่แห่งความสบายใจ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนมาส่งมอบของเรามาส่งมอบแล้วก็บอกกับเรานะคะ ให้เราเนี่ยสวัสดีกับความกลัวของเรานะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำให้เราท้าทายแล้วก็เปิดรับความกลัวให้เข้ามาอยู่ในชีวิตเรา แล้วก็เปลี่ยนจากความกลัวว่า เรากลัวก็จริงค่ะ แต่เราก็ลงมือทำทั้งที่กลัว อันนี้คือสิ่งที่เป็นบทสรุปที่ ทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่สำเร็จทุกคนไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวค่ะแต่เขาลงมือทำทั้งที่เขากลัวนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เขียนของเรานะคะ Michelle Poler นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ ในหนังสือว่ายังไงจ๊ะความกลัวค่ะคุณผู้ฟังล่ะคะรู้สึกอย่างไรบ้างนะถ้ารู้สึกว่าดีแล้วก็ มีประโยชน์นะคะก็อยากให้คุณผู้ฟังช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะคะก็เราก็จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาฝากคุณผู้ฟังอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ